อีกไม่นานนะครับพรีเมียร์ลีกก็จะกลับมาเตะกันอีกแล้ว ในช่วงเวลานี้นะครับก็เป็นช่วงเวลาสำคัญที่ทุกทีมจะต้องเตรียมความพร้อมสำหรับการเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ โดยการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่เข้ามา และเริ่มดูฟอร์มนักเตะหน้าใหม่ ปรับความพร้อมแล้วก็เรียกความฟิตด้วยแมตช์กระชับมิตรนะครับหรือที่เรารู้จักกันในนามเกม pre-season นั่นเอง ซึ่งณเวลานี้นะครับหลายๆทีมก็เริ่มลงเตะ pre-season กันไปบ้างแล้ว แน่นอนครับว่ามีหลายทีมที่ค่อนข้างน่าสนใจอาทิเช่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เพิ่งชนะอาร์เซนอลในเกมอุ่นเครื่องมา สอง ประตูต่อศูนย์ซึ่งแมนยูนั้นชนะมา สาม เกมติดยังไม่เสียสักประตูเดียวนะครับส่วนอาร์เซนอลเองก็เสริมทัพได้ค่อนข้างจะดีมากเลยทีเดียวเป็นอีกทีมที่น่าจับตามองอีกหนึ่งทีมนะครับที่ค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆนั่นก็คือเชลซีของมาริซิโอ โปเชตติโน่นั่นเองนะครับอย่างที่เราทราบกันว่าในฤดูกาลที่แล้วคือฤดูกาลที่ล้มเหลวอย่างแท้จริงทำให้เมื่อเข้าสู่ช่วงปิดฤดูกาลนะครับเชลซีต้องมีการโละนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมออกไปเยอะพอสมควรและก็ซื้อนักเตะหน้าใหม่เข้ามานะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นดาวรุ่งที่มีแววเป็นหลักอย่างเช่นแองเจโล กาเบรียล มาโน กุสโต อังเดซานโตสเป็นต้นอย่างไรก็ตามถ้ามีนักเตะอยู่คนนึงนะครับที่ทำผลงานได้อย่างน่าสนใจมากๆนั่นก็คือนิโคลัส แจ็คสันกองหน้าดาวรุ่งที่ย้ายมาจาก บี อาร์ แอล นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราลองมาส่องฟอร์มเจ้าหนูรายนี้ดูนะครับว่าอนาคตของเขาจะเป็นตัวจริงให้กับเชลซีได้แล้วหรือไม่แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าเกม pre-season นี้จุดประสงค์หลักก็คือการทดลองแผนการเล่นนะครับแล้วก็การเรียกความฟิตให้กับนักเตะเพราะฉะนั้นมันจึงไม่แปลกใจนะครับที่เราจะไม่ค่อยได้เห็นนักเตะคนใดคนหนึ่งลงเล่นครบ เก้าสิบ นาทีนะครับอย่างในเกมแรกของเชลซีที่ต้องเจอทีมนอกลีกอย่างเร็กซ์แฮมของไลอันเรโนซึ่งมีนิโคลัส แจ็คสันถูกส่งมาเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงชุดแรกโดยเล่นร่วมกับเอียนมาเซนและก็ดิเอโกโมเรล่าซึ่งเพียงแค่นัดแรกเท่านั้นนะครับเจ้าหนูนิโคลัส แจ็คสันก็แผงฤทธิ์ทันทีตั้งแต่เสียงนกหวีดดังได้แค่สองนาทีเท่านั้นนะครับโดยการใช้ความแข็งแกร่งของตัวเองตะลุยเข้าฝ่ากองหลังเข้ามาในกรอบเขตโทษและก็ไหลให้เอียนมาเส้นทำประตูได้อย่างงดงามอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากที่ทำแอสซิสต์แรกในสีเสื้อของเชลซีได้สำเร็จนะครับแจ็คสันก็มีเวลาเล่นเพียงแค่ครึ่งแรกเท่านั้นนะครับก่อนที่ครึ่งหลังเขาจะถูกเปลี่ยนตัวออกไปเพื่อให้คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูลงมาแทนที่นะครับแต่ถึงแม้จะทำได้แค่หนึ่งแอสซิสต์แต่ก็ทำให้เราเริ่มเห็นแววของนักเตะคนนี้บ้างแล้วนะครับแน่นอนครับว่าคู่แข่งอย่างเร็กแซมอาจจะยังห่างชั้นกับเชลซีพอสมควรในแง่ของคุณภาพนักเตะนะครับแต่ในเกมนัดที่สองนั่นเองนะครับถือว่าเป็นบททดสอบชั้นดีสำหรับเชลซีเลยทีเดียวเพราะเขาต้องเจอกับไบรตันนะครับทีมในพรีเมียร์ลีกเหมือนกันแล้วก็เป็นของแสลงของเชลซีในเวลาที่เจอกันอีกด้วยนะครับซึ่งในนัดนี้โปเชตติโน่ให้โอกาสเอ็นคุนคูออกสตาร์ทเป็นกองหน้าตัวจริงก่อนนะครับแล้วก็เป็นเอ็นคุนคูนี่แหละที่ยิงประตูตีเสมอให้กับเชลซีทำให้ครึ่งแรกจบลงด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับและหลังจากที่เริ่มครึ่งหลังไปนะครับจนถึงนาทีที่ หก สิบสาม เอ็นคุนคูก็ถูกเปลี่ยนตัวออกและเป็นโอกาสของนิโคลัส แจ็คสันนะครับและเพียงแค่สองนาทีที่แจ็คสันลงมานะครับเชลซีก็ยิงประตูขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งจากการเล่นประสานงานสุดสวยของมิไฮโลมูดิกกับนิโคลัส แจ็คสันนะครับนับเป็นแอสซิสต์ที่สองของเจ้าตัวกับเชลซีอีกด้วยในเกมแบบไม่เป็นทางการนะครับและเมื่อขึ้นนำแล้วบวกกับการที่ไบรตันเหลือสิบคนทุกสิ่งทุกอย่างก็เข้าทางเชลซีทั้งหมดครับจนกระทั่งนาทีที่เจ็ดสิบสองแจ็คสันก็เล่นประสานงานกับคาซาเด้และหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษก่อนที่จะใช้ทักษะการครอบครองบอลจิ้มเบาๆให้คอนเนอร์กาเลเกอร์ยิงจ่อๆพาเชลซีนำสามประตูต่อหนึ่งนะครับและก็เป็นอีกหนึ่งแอสซิสต์ของแจ็คสันอีกด้วยและถ้าหากใครยังสงสัยทักษะการยิงประตูของแจ็คสันนะครับเขาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วในนาทีที่เจ็ดสิบหกโดยที่มาร์คูคูเรยาแทงทะลุช่องไปยังพื้นที่ว่างให้นิโคลัส แจ็คสันใช้ความเร็วในการฉีกหนีกองหลังของไบรตันและหลุดเดี่ยวเข้าไปดวลกับผู้รักษาประตูและแจ็คสันก็แสดงให้เห็นถึงสัญชาตญาณการยิงประตูนะครับด้วยการเลือกยิงไปที่มุมซ้ายเข้าไปอย่างเฉียบคมแล้วก็เป็นประตูแรกของเจ้าตัวกับเชลซีได้สำเร็จนะครับแน่นอนว่าประตูนี้ทำให้แฟนๆเชลซีโล่งใจสุดๆที่มีกองหน้าที่ทำประตูจากจังหวะแบบนี้ได้สักทีทั้งการเลี้ยงลายความเร็วและความคมในการจบสกอร์แจ็คสันทำได้อย่างสมบูรณ์แบบแม้ว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับไบรตันจะมีลูกฮึดมาในช่วงท้ายเกมและก็ไล่มาเป็นสี่ประตูต่อสามแต่สุดท้ายเกมนี้ก็จบลงด้วยชัยชนะของเชลซีอยู่ดีนะครับโดยที่นิโคลัส แจ็คสันนั้นโชว์ผลงานเป็น man of the match นะครับทำประตูได้หนึ่งลูกแล้วก็แอสซิสต์สองลูกถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของเจ้าหนูคนนี้เลยนะครับซึ่งหลังจบเกมก็มีประเด็นถกเถียงอย่างกว้างขวางในโซเชียลมีเดียนะครับว่าเชลซีจำเป็นต้องซื้อกองหน้าอีกหรือไม่นะครับและแจ็คสันจะเป็นกองหน้าของเชลซีในฤดูกาลหน้าเลยหรือเปล่าแน่นอนครับว่าความเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ค่อนข้างจะหลากหลายหากแต่เรามองตามความจริงแล้วเชลซีในฤดูกาลหน้าพวกเขาได้เล่นเพียงแค่รายการในประเทศเท่านั้นนะครับถ้าหากว่าโปรเจกต์ของเขาคือการดันดาวรุ่งจริงการใช้แจ็คสันเป็นกองหน้าตัวหลักเลยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเหมือนกับสิ่งที่มิเกล อาร์เตต้าทำกับอาร์เซนอลที่เน้นให้เด็กๆในทีมเติบโตไปพร้อมๆกันการให้แจ็คสันเริ่มซึมซับบรรยากาศการเล่นในฐานะตัวจริงเชลซีก็ไม่เลวสักเท่าไหร่นะครับแต่หากมองอีกมุมนึงนะครับนิโคลัส แจ็คสันอายุเพียงแค่ยี่สิบสองปีเท่านั้นเขายังเหลือเวลาในอาชีพการค้าแข้งอีกยาวนานนะครับที่ให้เขาค่อยๆเติบโตไปอย่างช้าๆและมั่นคงและไม่เอาความกดดันไปโยนให้เขาแบกจนเกินไปก็ถือว่าเป็นความคิดที่ดีพอสมควรนะครับมีหนำซ้ำเชลซียังมีคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูที่เป็นดาวซันโวบุนเดสลีกาฤดูกาลที่แล้วอีกด้วยด้วยประสบการณ์ของเขาน่าจะรับแรงกดดันได้ดีกว่านิโคลัส แจ็คสันก็ต้องมารอดูกันนะครับว่ามาริซิโอ โปเชตติโน่จะทำอย่างไรกับเรื่องนี้นะครับเพราะนี่คือหนึ่งในกุนซือที่ขึ้นชื่อเรื่องปั้นดาวรุ่งมากที่สุดกลายเป็นสตาร์มาหลายคนแล้วนะครับก็ต้องดูนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่น่าจับตามองจริงๆนะครับสำหรับนิโคลัส แจ็คสันถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง isoon ด้วยนะครับ
Knockout. You win.